หวัดดีจ้าหวัดดีจ้ามื้อนี้เราก็ยังอยู่ในงานบุญกฐินอยู่ชัยภูมินะจ๊ะเนาะเบิ่งอันพ่อใหญ่ยาวเลาขายครีมบ่จ้ะ เราใส่จริง เราท้าให้ทุกคนเลยเด้อจ้ะเด้อเอาเงินเข้าวัดนะจ๊ะเนาะ บุญกฐินอยู่ชัยภูมิจ้ะพี่น้อง ประมวลภาพประมวลวิดีโอนะจ๊ะเนาะ ทำบุญนำกันนะจ๊ะเนาะสาธุไปนำกันนะจ๊ะ เอามาลุ้นมาเบิ่งว่าผู้ใดเขาเพิ่นสิมาแน่นะจ๊ะเนาะ เบิ่งไปเรื่อยเด้อจ้ะเด้อ เราโฆษณาครีมจ้ะพี่น้องจ้า เอาเงินเข้าวัดเด้อจ้า พวกป้าแตมเพิ่นก็มากันฮอดกันแล้วนะจ๊ะเนาะ บุญกฐินชัยภูมินะจ๊ะชัยภูมินะจ๊ะเนาะบุญกฐินใหญ่เพิ่นนะจ๊ะที่ผ่านมานะจ๊ะเนาะ ก็คือเก่าเนาะค่ะเนาะขอบคุณแม่แอลนะจ๊ะขอบคุณแม่แอลหลายๆนะจ๊ะเนาะ ที่ ส่ง ภาพส่งหยังมาให้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อแม่แอลเด้อขอบคุณเด้อ ชัยภูมิบ้านยายแต้มเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเพิ่นก็สิพากันเริ่มแห่กันแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า แฟนคลับลุงพลป้าแตนก็หลายเด้อจ้ะเด้อไปให้กำลังใจกันนะจ๊ะไปทำบุญพร้อมนะจ๊ะเนาะ เป็นการตระเตรียมเพื่อที่ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันจ้ะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะจ๊ะเนาะ เพิ่นถ่ายรูปกันแล้วเพิ่นก็สิพากันมาแห่กันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ถึงเวลาแห่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ตั้งขบวนเบิ่งต้นเงินนะพี่น้อง ตาสะออนนะจ๊ะเนาะ ต้นเงินเพิ่นนะจ๊ะเนาะ เทิงม่วนเทิงได้บุญเด้อจ้ะเด้อ สาธุนำทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ บุญกฐินชัยภูมินะจ๊ะเนาะ ชุดสีม่วงนั่นก็พี่หนูแดงนะจ๊ะ ม่วนๆ กันจ้า ม่วนๆ กันจ้า คนก็หลายเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋า สาธุนำเด้อจ้าเด้อ คนอยู่ต่างประเทศก็ได้แต่สาธุนำละเนาะจ้ะเนาะ บุญใหญ่บ้านเฮาเนาะจ้ะ เป็นประเพณีเนาะจ้ะ ทุกปีเนาะจ้ะเนาะ ต้นเงินเพิ่นก็หลายหลายเนาะพี่น้อง เพิ่นได้หลายแสนกันนะจ๊ะเนาะ เงินเข้าวัดนะจ๊ะ บำรุงพระพุทธศาสนานะจ๊ะเนาะ คนหลายคักนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันที่ยายฮู้จักก็มีลุงยาวนะจ๊ะเนาะ ที่มาเนาะจ๊ะ แล้วก็ลุงพลนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ป้าแตน แล้วก็คุณอุนะจ๊ะ แล้วก็คุณแดง พี่แดงนะจ๊ะ พิมพาพรสิริเฮานะจ๊ะ คนชัยภูมิเฮานี่เองนะจ๊ะเนาะ พี่พิมพาเฮานะจ๊ะเนาะ ที่ยายฮู้จัก นอกนั้นก็ไผเป็นไผเบิ่งเอาเองเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า พากันม่วนกันนะจ๊ะพี่แดงนะจ๊ะพิมพ์ผ้าพรสิรินะจ๊ะเนาะ พี่อู้นี่เราเต็มที่อีหลีเนาะจ้ะเนาะเราไปใส่เราก็เต็มที่นะจ๊ะ สาธุนำเด้อจ้ะเด้อสาธุนำทุกคนอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะเด้อสาธุหลายๆ สิหามุมถ่ายยากจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ อันผู้ไปร่วมงานกันหลาย FC กันหลายยูทูบเบอร์เฮากันหลายเนาะจ้ะเนาะงานนี้เนาะจ้ะเนาะ ว่าสิแหวกว่ายเข้าไปได้เนาะจ้ะเนาะจังไดก็ขอบคุณแม่แอลอีกครั้งนะจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะแม่แอลจ้าที่คิดฮอดกันเนาะจ้ะเนาะ ม่วนๆกันไปจ้า พากันเก็บรูปเป็นที่ระลึกนะจ๊ะเนาะถ่ายรูปกันไว้นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า เบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อผู้ใดเป็นไผเบิ่งเอาเด้อจ้า นะจ้าคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าเด้อจ้าหวัดดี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 จ้า